ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้อาจจะลงหลักร้อยรัฐบาลไทยเนาะค่ะ อ่าเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งคำเตือนเลยคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ค่ะขออนุญาตเอาออกเนาะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องที่เตือนแอดเนาะสิ่งที่มันผิดมันถูกเนาะค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะ น้อมรับจากใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะผิดเฮาก็แก้ไข เฮาบ่มีเจตนาหลอกลวงพี่น้องอยู่แล้ว นะคะ ไม่มีเจตนาแก้อ่า หลอกลวงอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องไปบวกเบิ่งอีกกันผิดอีกก็บอกแอดน้ำแน่เนาะค่ะเพราะพี่น้องบวกอยู่แล้วทุกคลิปอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกราบขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะไปที่สูตรแรกเนาะค่ะหลักร้อย อ่าได้ศูนย์หนึ่งหกเข้าที่หนึ่งเนาะค่ะ อ่าคนเฮามัน อ่าบางครั้งมันเบอร์เบอร์เนาะพี่น้องมันอยู่กับตัวเลขหลายมันงงเนาะค่ะ มันเบอร์มันงง แอดนั่งบวกอยู่พ่อปานนี้ล่ะค่ะ เทียบไว้ อ่าเทียมันสิเดินเนาะค่ะบวก นับนิ้วมือจนลาปวดหัวกะลุกไปย่างย่างแล้วกะมานั่งใหม่พี่น้อง อ่านี่คือวิถีชีวิตของนักคำนวณเนาะค่ะ อ่าแอดบ่รู้ว่าของแต่ละคนเพิ่นเฮ็ดแบบใดสูตรเนาะค่ะบางคนเห็นเพิ่นเฮ็ด อ่ากดโทรศัพท์บ้างก็เป็นแต่เฮ็ดง่ายสูตรไผสูตรมันนะพี่น้องนะคะอันนี้บ่ได้บูลลี่หรือว่าผู้ใดเนาะ อ่าขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาของเพิ่นเอิ้นอีหยังก็ อ่า แอดก็เว้าบ่ถูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ อ่าภูมิปัญญาของแต่ละคนเนาะเฮาปัญญาน้อยเฮาก็เฮ็ดยากเนาะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างจะเฮ็ดยากกว่าเพิ่นอีหลีล่ะค่ะ อ่ายอมรับอยู่พี่น้อง ไออาศัยเฮ็ดหลายๆก็ยังบ่บ่ผ่านอยู่ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอาศัยเอาหลายสู่หลายปานใดก็ยังผิดอยู่ค่ะพี่น้องอ้าวอะไรเนาะ นะคะ อ่า แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ค่ะงวดที่แล้วเขาอยู่หาเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่หลักร้อยงวดก้อนนะก็ ผิดอีกแล้วเห็นบ่ค่ะ ห้าเก้าสามเบาบ่ท่านได้ขาดคำอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ห้าเก้าสาม มันสิได้พักอีหลีบ่ค่ะอ่า นำอีหลีและสาวนี่เนาะพี่น้องเนาะนะคะอ่าสูตรนี้เขียนถูกอยู่ค่ะห้าเก้าสาม ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำก็เดี๋ยวแอดบวกผิดอีกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ หลักอ่าสิบบนบวกกันสามเทือเนาะค่ะ หลักพันบวกกันสองเทือพี่น้องนะคะ แปดสองสิบหกเนาะค่ะ แปดสองสิบหก หกบวกเจ็ดได้สิบสามมาค่ะพี่น้องนะคะ หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะไปซาซาบัดนี้ ถ้าไปไวข้อผิดพลาดมันหลายพี่น้องนะคะ เฮาบ่เป็นคนไวเนาะค่ะ ค่ะสูตรที่หนึ่ง ไปแล้วนะคะ อ่าสูตรใบที่สองเนาะค่ะ ที่หลักร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ บวกเบิ้ง อ่าทุกสูตรนะคะพี่น้องแอดก็ไปไล่เบิ้งอยู่สามรอบอยู่ค่ะ อ่าผิดอีกบ่นะคะ อ่าผิดก็บอกแอดอีกนี่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ ผิดซ้ำซากเลยก็เบื่อเจ้าของคือกันเด้อค่ะพี่น้องตั้งตั้งสติใส่คักๆอ่าว่างหันกินยาแล้วแอดไปล้มโตลงนอนประมาณ ห้าถึงสิบนาทีเนาะค่ะเพราะว่าเรากินยาบ่แม่นว่าเรื่องหยังก็เอามาเว้าให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง มันเวลามันตั้งแปดนาที เนาะค่ะแปดนาทีนี่บ่แม่น อ่าห่าลางมื้อจนคิดยากพู้นเด้พี่น้องว่าสิเอาอิหยังมาเว้าสู่ฟังจั่งจะได้ บางครั้งก็มีสาระบ้างบางครั้งก็บ่มีสาระเนาะค่ะเว้าแต่เรื่องหลานเพิ่นว่า เนาะค่ะมันบ่มีแนวเว้าพี่น้องจักสิเว้าเรื่องหยังเว้าเรื่องอ่าแนวทางอะไรก็เหนื่อยก็เบื่อเนาะค่ะเราก็ต้องออกจากโมเมนต์นี้ นะคะ อ่าสเต็ปทำงานก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ อ่าบางคนเพิ่นแอดก็เห็นเพิ่นถ่ายลูกหลานเพิ่นก็เห็นเพิ่นเว้า กว่าจะอวยเข้ามาได้เพิ่นก็เว้าสัพเพเหระคือกันล่ะค่ะพี่น้องนะคะ บางครั้งก็มี อ่าไปเอายาโรงบาลเพิ่นก็เว้าคือกันนั่นล่ะค่ะ นะคะ เพราะว่าคนเฮาก็ วิธีทางออกการแก้ปัญหาของแต่ละคนเนาะค่ะ มันมันกว่าสิได้แปดนาทีพี่น้อง นี่แอดเว้าตั้งยาวแล้วนี่เราก็ได้หานาทีหนึ่งค่ะ นะคะ หลักแสนบวกกันหนึ่งครั้ง หลัก หน่วยบนบวกกันสามครั้งได้เท่าไหร่บวกอ่าสามบวกสองเนาะค่ะ หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งได้หนึ่ง สี่บวกกันสามครั้งสี่สามสิบสอง สองบวกกับหนึ่งได้สามตั้งสามสามบวกสามคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปดพี่น้องนะคะ มันสิมาอีกบ่ผ่านการใช้งานจริงแต่บ่ได้คัดออกมาเนาะค่ะ ผ่านการใช้งานจริงแต่บ่ได้คัดออกมา สูตรนี้บัดนี้ อ่ะปัญหามันบวกผิดนี่ล่ะพี่น้องพักนี้ค่อนข้างจะบวกแล้วก็ถอดตัวเลขออกมาผิดนะคะ ผิดแอดยอมรับผิดพี่น้องนะคะถ้าส่วนใดมันผิดเนาะผิดแล้วแก้ไขค่ะพี่น้อง ค่ะหลักร้อย นั่งหัวขวนเจ้าของอยู่ว่าหั่นก็สิบ่ได้เซาซะบ่เนาะค่ะ อ่าเซาซะก่อนบ่สติสมาธิเฮาคือจั่ง อ่านั่นหลุดหลุดแท้สาวนี่ แต่ไปเบิ่งอาจารย์นักคำนวณช่องเพิ่นบวกเพิ่นก็ผิดคือกันอยู่ค่ะ ก็เลยบ่ต้องเซาสร้างเถาะเนาะพี่น้องเนาะมันจะขาดตอนเนาะ อ่าพี่น้องก็ไล่เบิ่งนำเอาตัวเลขมักแล้วจะเอาสูตรนี้ล่ะว่าซั่นพี่น้องก็ไล่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ไล่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งกันกันผิดพลาดเนาะค่ะ อาจจะไปใส่ตัวเลขมันจะบ่ผิดนะคะ อ่าแอดผิดแอดยอมรับเด้อพี่น้องแก้ไข เนาะค่ะ ยอมรับ สามสูตรหลักร้อยนะคะ สูตรนี้ไปเบิ่งวิธีทำเนาะค่ะ แอดเว้าตั้งโดนตั้งนานเห็นบ่ค่ะพี่น้องเขาได้ได้หกเจ็ดนาทีหนึ่งค่ะ นะคะ ค่ะเอา อ่าบวกกันจังสี่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหลักหมื่นบวกกันสองครั้งต้องทวนจังสี่เด้พี่น้องก็สั่นบ่ได้แอดลงนะคะ อ่าหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบบนสามครั้งได้เท่าไหร่บวกแปดบวกเก้าบวกเก้าเนาะค่ะ หลักหมื่นก็คือหนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง สองบวกแปดได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า ศูนย์บ่มีค่ายกหามาบวกกับแปดได้สิบสาม เอาแต่สามมาสามบวกเก้าได้เท่าไหร่พี่น้องได้สิบสอง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ดเอาแต่หลักหน่วยเอาแต่ตัวทั้งหลังมันแม่ค่ะพี่น้องนะคะ เอาแต่ตัวทั้งหลังมัน ตอนอยู่ในเล่มมันก็พอใส่ได้อยู่แต่ว่าตอนจับออกมา เลือกว่าถือสูตรนะคะเลือกว่าถือสูตร เพราะฉะนั้นมันมัน มันตอนเลือกผิดนี่แหละชีวิตเปลี่ยนพี่น้อง สูตรมันหลายเกินไปมันเลือกบ่ถือนะคะ มันเลือกบ่ถือ ก็เลยเฮ็ดให้อ่าบัด บัดเวลาจับคือบ่ถือนะคะ แม่นค่ะเลือกออกมาเอาตามที่ใจเจ้าของมัก เพราะว่ามันชนสูตรได้หลายเอาสูตรนั้นสูตรชนมันก็บ่มาอีกบัดนี้พี่น้อง นะคะ ก็ต้องขอชี้แจงให้พี่น้องฟังจังซี่เนาะค่ะ หลักร้อยรัฐบาลไทยชนกันอยู่ที่สามจะมาบ่ วันนี้แอดฟันสามกับเก้าล่ะค่ะเพราะว่าหลายสูตรมันก็ฟันชนอยู่ที่เก้าคือกันเนาะค่ะ ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ